ก็สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรหวยยี่กี่ครับ เป็นการคำนวณด้วยระบบ เอ ไอ ครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักตัวสูตรนะครับ แล้วก็แทงกับเว็บไหนได้ดีนะครับ วันนี้จะพาไปเจาะครับเว็บนี้เลยครับ สูตรของเราเดี๋ยวพาไปเจาะเว็บนี้ครับ เป็นเว็บเฮียหมานะครับ ที่มาแรงช่วงนี้ครับ เอาสูตรมาเจาะเว็บนี้กันได้ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวสูตรกันครับ อ่าจะมีสองตัวบนและสองตัวล่างครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเลือกห้องเล่นก่อนนะครับ สังเกตง่ายๆครับ เบื้องต้นครับ ดูแถบนี้ครับ ถ้ามีแถบสีเขียวและแถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันนะครับ เลขจะผิดไม่เกินสามรอบครับ ตรงนี้จะเป็นสถิตินะครับ ก็สีเขียวมาครับ แล้วก็ ไม่เข้านะครับหนึ่งรอบครับ ไม่เกินสองรอบนะครับ สังเกตได้ครับ เดี๋ยวเรามาเลือกห้องนะครับ สองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างครับ เลือกห้องนี้ก็ได้ครับสองตัวบนนะครับ ครับนี่ครับ สูตรให้มาครับ เลขต่ำครับ ครับรูดเลขรูดนะครับรูดต่ำหน้าครับ สองตัวบนครับไปที่เว็บเลยครับ เข้าเมนูแทงหวยครับ สูตรนี้จะใช้ได้ดีกับยี่กี่เฮียหมาตรงนี้ครับจะออกผลทุกๆห้านาทีครับเล่นกัน ได้กันมันๆเลยครับเก็บตังค์ครับพาบวกกันนะครับ รอบนี้ครับ มาดูครับ รอบที่หกสิบเอ็ดครับ ต้องรีบแทงนะครับก่อนจะหมดเวลาครับอีกหนึ่งนาทีครับไปที่สองตัวบนครับ กดเข้าไปครับ สูตรให้อะไรครับ เลขต่ำนะครับรูดหน้าครับ จะมีให้แล้วครับรูดหน้ารูดหลังครับเลขต่ำก็รูดไปเลยครับกดเลยครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ครับ กดก็เลขจะขึ้นให้มาทั้งหมดอย่างนี้นะครับ เราก็มาใส่ราคาได้เลยครับ นี่ครับเลื่อนลงมาครับใส่ราคาเสร็จเรียบร้อยครับห้าบาทสิบบาทยี่สิบร้อยก็ว่าไปครับ อ่า ก็ส่งโพยครับกดยืนยันได้เลยครับ อ่ายืนยันสำเร็จนะครับรอผลนะครับ อ่านี่ครับรอผลครับ ก็ออกทุกๆห้านาทีครับต้องใช้ระบบ เอ ไอ ครับ เพื่อการเข้าแทงนะครับ ถ้าเป็นแอดมินวางผลนะครับก็ค่อนข้างที่จะนานนะครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับตัวสูตรนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ สูตรนะครับก็จะมีสองตัวบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายงานผลสิบห้ารอบล่าสุดครับก็ดูตรงนี้ได้เลยครับง่ายๆครับ อ่านี่ครับ เบิ้ลมาครับสายเบิ้ลก็มาครับดูตรงนี้ได้เลยครับล่าสุดออกสามสองนะครับ ออกสามสองครับ ตรงนี้เราแทง เลขต่ำนะครับรูดคู่หน้าครับ สูตรมานะครับสถิติตรงนี้ครับ จะผิดไม่เกินสาม สามรอบนะครับ ก็หนึ่ง สอง สามครับอ่าแล้วก็เขียวมายาวๆครับเนี่ยครับ สายทบนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันรอบนี้ครับว่าจะออกตัวไหนครับ ตอนนี้เราก็ดูรายงานผลสิบห้ารอบล่าสุดตรงนี้ได้เลยครับปกติเราจะดูตรงนี้นะครับอ่าที่เราชินตากันครับ ก็จะมีรายงานผลแบบนี้ครับ ก็ตรงนี้ต้องรออาจารย์วางผลนะครับถึงจะ แทงตามหรือว่าเอามาบวกลบคูณหารได้นะครับ ส่วนสูตรนี้ไม่ต้องครับดูง่ายๆได้เลยครับตรงนี้ครับ นี่ครับรายงานผลสิบห้ารอบล่าสุดนะครับแล้วก็มีสูตรให้ดูง่ายๆครับ ก็จะมีเลขคู่คี่แล้วก็เลขสูงต่ำครับ อันนี้ครับสถิติมาให้ครับว่าเข้าไม่เข้านะครับ เลือกห้องแทงได้เลยครับ เดี๋ยวรอผลออกนะครับ รอผลออกครับ ระหว่างที่รอผลก็นี่ครับหากใครสนใจสูตรก็แอดเข้ามานะครับ แอดฮักกี้สามร้อยครับใส่แอดนำหน้าครับ ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับแล้วก็แอดไลน์กันเข้ามาเลยนะครับ แอดฮักกี้สามร้อยครับออกผลมาแล้วครับ ศูนย์ห้าครับศูนย์ห้าครับนี่ครับ ออกมาแล้วครับดูง่ายๆแล้วครับอ่าสีเขียวครับเข้าครับถูกครับแม่นๆเลยครับรอบนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงหน้าเว็บนะครับ อ่านี่ครับ หวยหวยนะครับเข้าดูได้ครับเข้าเต็มๆครับถูกครับรอบที่หกสิบเอ็ดครับ แม่นๆเลยครับด้วยสูตรนี้นะครับ เป็นการคำนวณด้วยระบบ เอ ไอ ครับอ่านี่ครับใครจะสามารถแทงต่อได้ครับสีเขียวยาวๆเลยครับ ถูกนะครับสำหรับห้องที่มีแถบสีเขียวและแถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันอย่างนี้ครับ ผิดไม่เกินสามรอบครับสายทบสายบวก แทงกันตามได้เลยครับสูตรนี้ครับ หวยจะออกทุกๆห้านาทีครับต้องใช้สูตรการคำนวณด้วยระบบ เอ ไอ นะครับ อ่านี่ครับ เลขแม่นๆเลยครับ ใครหากใครสนใจสูตรนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดฮักกี้สามร้อยเข้ามานะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับรวยๆครับอย่าลืมแอดไลน์เข้ามานะครับสวัสดีครับ